ในช่วงเวลาล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังพลจำนวน เก้าสิบ นายเข้าสู่พื้นที่ใกล้ชายแดนไทย โดยทหารเหล่านี้ได้ติดอาวุธครบมือพร้อมทั้งมียานยนต์ทางทหารให้การสนับสนุน ซึ่งทำให้สถานการณ์บริเวณชายแดนเกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แม้ว่าฝ่ายกองทัพไทยจะจับตาดูความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด แต่ทางกองทัพก็ได้ยืนยันว่าการเคลื่อนกำลังของกัมพูชาในครั้งนี้ยังไม่เป็นสัญญาณของการก่อสงครามโดยตรง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้เคยออกมาประกาศกร้าวว่า รัฐบาลกัมพูชาจะใช้กองกำลังทหารเพื่อตอบโต้ทันที หากกองทัพไทยส่งทหารเข้าสู่บริเวณปราสาทตาเมืองธม ซึ่งเป็นจุดขัดแย้งทางพรมแดนที่เคยเป็นประเด็นพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาในตอนนี้ ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย ได้รายงานต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า กองกำลังทหารไทยได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังกองทัพกัมพูชา เนื่องจากเกิดเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างทหารของทั้งสองฝ่าย นั่นนับเป็นการเคลื่อนไหวในเชิงการทูตที่สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายไทยยังต้องการใช้แนวทางการเจรจา และสันติวิธีในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ต่อมาฮุนมาเนตได้ออกแถลงการเพิ่มเติมว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่หวาดกลัวที่จะตอบโต้กลับหากทหารไทยละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศของตน เขากล่าวอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลของเขายึดมั่นกับการแก้ไขปัญหาด้วยสันติเป็นอันดับแรก โดยจะใช้หลักการของกฎหมายการเจรจาต่อรองความสัมพันธ์ทางการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามแม้จะมีคำกล่าวในลักษณะนี้แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการเคลื่อนกำลังของกัมพูชาได้ก่อให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชนเป็นอย่างมาก ในส่วนของประชาชนไทยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมายเกี่ยวกับท่าทีของรัฐบาลกัมพูชา หลายคนมองว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่พยายามละเมิดอธิปไตยของไทยมาโดยตลอด โดยมีตัวอย่างของเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เช่นกรณีปราสาทตาเมืองธม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งล่าสุด ปราสาทตาเมืองธมมีประวัติศาสตร์มายาวนาน ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนของไทย ปราสาทแห่งนี้จะมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ทางด้านนักวิเคราะห์บางคนมองว่าการที่กัมพูชาเคลื่อนกำลังทหารมายังพื้นที่ใกล้ชายแดนไทย พวกเขาอาจมีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างแรงกดดันทางการเมืองในประเทศของตนเองมากกว่าการเตรียมทำสงครามจริง หลายฝ่ายเชื่อว่าฮุนมาเนตกำลังเผชิญกับความท้าทายในประเทศ โดยเฉพาะแรงกดดันจากกลุ่มฝ่ายค้านและประชาชนที่ไม่พอใจกับปัญหาภายในประเทศ เช่นปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาสังคมการสร้างกระแสความเป็นชาตินิยม โดยการแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยอาจเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เขาใช้เพื่อสร้างความนิยมในประเทศของตนเอง ขณะที่ในฝั่งของไทยรัฐบาลไทยยังคงใช้แนวทางการเจรจา และพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามกลายไปเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น ในตอนนี้สถานการณ์บริเวณชายแดนได้รับการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดและกองทัพไทยมีความพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ หากเกิดการรุกรานจากทางเขมร ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในประเด็นพรมแดนไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับ หากย้อนกลับไปในอดีต ทั้งสองประเทศเคยมีกรณีพิพาทเกี่ยวกับดินแดนหลายครั้ง นักวิชาการระหว่างประเทศมองว่า ทั้งสองประเทศจำเป็นต้องใช้ช่องทางทางการทูตและการเจรจาอย่างต่อเนื่องเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่าเดิมการที่กัมพูชาและไทยเป็นสมาชิกของอาเซียนทำให้ทั้งสองประเทศมีข้อผูกมัดในการรักษาความสงบสุขและเสถียรภาพของภูมิภาคซึ่งอาเซียนเองก็มักจะส่งเสริมแนวทางการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติวิธีแม้สถานการณ์จะดูตึงเครียดขึ้นจากการเคลื่อนไหวจากกองทัพไทยและกองกำลังของกัมพูชาแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงให้ความสำคัญกับแนวทางทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะที่รุนแรงอย่างไรก็ตามความไม่ไว้วางใจที่สะสมมาเป็นเวลานานระหว่างกัมพูชาที่มองไทยในแง่ลบยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญในการหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียนพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับโดยความคิดเห็นแรกบอกว่าเมื่อกัมพูชาไม่คำนึงถึงสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องและใช้กำลังเอาคืนที่ดินที่ไทยเคยยกให้ฝรั่งเศสไปได้แก่พระตะบองสีโพนเสียมเรียบและเกาะกง ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไม่เข้าใจบรรดาแกนนำทางทหารของเขมรรวมถึงนักวิเคราะห์ความมั่นคงการทหารของพวกเขาว่าทำไมจะให้กำลังพลมารบกับไทยทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางชนะความคิดเห็นท่านต่อไป อย่าเอาศักดิ์ศรีของทหารไทยอาวุธที่ล้ำค่าไปแลกกับพวกเขมรเลยยังมีหลายวิธีที่จะเอาชนะพวกเขาได้ความคิดเห็นท่านต่อไปวัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้จึงไม่สามารถเอาไปจากใครไปได้หากแต่วัฒนธรรมสืบทอดกันจากบรรพบุรุษถ้าบรรพบุรุษเขมรเคยมีวัฒนธรรมแบบไทยเหตุใดเขมรถึงจึงไม่สามารถรักษาของพวกนี้เอาไว้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป อยากถามว่าการเจรจาดีกว่าการรบแต่เขมรเป็นฝ่ายยั่วยุเราก่อนทั้งๆที่เราทำหนังสือเตือนไปหลายครั้งแล้วแต่เขมรก็ยังทำเหมือนเดิมเหมือนกับว่าเขาไม่กลัวเราเพราะเราไม่เอาจริงแล้วแบบนี้เราจะทำหนังสือเตือนพวกเขาทำไม ความคิดเห็นท่านต่อไป ยุคนี้หากผู้นำคิดถึงแต่กำลังทหารประเทศชาติก็ไม่มีวันเจริญประเทศที่ผู้นำมุ่งเน้นเศรษฐกิจสร้างฐานะให้เข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่านั้นจึงจะพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากจะให้เสนอข่าวให้ครบทุกด้านทุกมุมด้วยในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเรื่องที่สื่อต้องค้นต้องคว้าเอาออกมาเสนอมวลชนก็คือมีอะไรอยู่เบื้องหลังและใครเป็นผู้ก่อเหตุจะทำแผนงานนี้ขึ้นมาและเพื่ออะไรและเหตุการณ์นี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยอย่าประมาทต่อเขมรไทยต้องฝึกร่วมกับนานาประเทศให้มากและจัดหาอาวุธที่ทันสมัยกัมพูชานี่แหละจะเป็นตัวยุ่งยากสำหรับไทยขนาดมีอาวุธแค่นี้ยังกลางได้ถึงขนาดนี้ถ้าเกิดมีอาวุธยุทโธปกรณ์ดีกว่านี้และมีอำนาจการทำลายมากกว่านี้พวกเขาจะจัดการทุกประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไป สาเหตุหลักๆมาจากผู้นำปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนปลุกกระแสให้ลุกฮือขึ้นมาพวกเขาต้องการสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยเขมรบางกลุ่มบางพวกคอยสนับสนุนให้คนเขมรลุกฮือขึ้นมาบอกเลยเขมรไม่น่ากลัวเท่าคนไทยหัวใจเขมรที่ยังอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้ความคิดเห็นท่านต่อไปนี่มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนอยู่แล้วมันเป็นของไทยแต่คนทำคลิปพยายามพูดให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและผลกระทบทุกด้านระดับประชาชนและภูมิภาคเรื่องนี้ให้ดูสงครามยูเครนและหลายๆประเทศเป็นตัวอย่างเราอย่าเอาความสะใจแล้วจะมานั่งแก้ปัญหาแบบกุมขมับการรบไม่มีใครกลัวใครหรอกแต่หากรบกันจริงผมคิดว่าเขมรคงจะพังยับทั้งกองทัพ ความคิดเห็นท่านต่อไป ขึ้นโบราณสถานแต่กลับไม่มีอธิปไตยเหนือดินแดนฉันฝากพื้นที่อธิปไตยของไทยไว้กับน้องๆทหารกล้าด้วยความคิดเห็นท่านต่อไปปราสาทตาเมือนธมอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทยแล้วทำไมถึงร้องเพลงชาติไทยไม่ได้ในเมื่ออยู่ในอธิปไตยของไทยก็สามารถร้องเพลงชาติไทยได้อย่างภาคภูมิใจไม่ใช่หรือครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ยุคนี้เป็นอะไรคนไทยไม่สามารถขึ้นไปทำกิจกรรมบนปราสาทได้ทั้งที่อยู่ในแผ่นดินไทยแต่เขมรขึ้นไปได้เป็นยุคที่ต่างด้าวสามารถขู่คนไทยทำร้ายคนไทยได้ในประเทศไทยคนไทยหาความปลอดภัยในประเทศตัวเองไม่ได้แต่ต่างด้าวอยู่อย่างสบายหากไม่อยากให้เกิดกระแสแบบนี้ก็ไม่ควรปล่อยให้เขมรขึ้นไปตั้งแต่แรก ความคิดเห็นท่านต่อไป เขมรเท่าที่สังเกตเหตุผลหลายๆอย่างดูแล้วว่าเขมรเป็นประเทศที่ฝักใฝ่สงครามเท่าที่ดูเพราะเขมรเป็นประเทศเล็กๆประชาชนก็แค่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านคนแต่มีทหารมากถึง สามแสน กว่านายเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขมรเน้นซ่องสุมกำลังมากกว่าการที่จะเน้นพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพลเมืองแต่เน้นให้พลเมืองมาเป็นทหารเพื่อที่พวกเขาจะคุ้มครองอำนาจให้ผู้นำและเน้นสร้างความคลั่งชาติให้แก่คนเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่ต้องไปสืบหาต้นตอความขัดแย้งทั้งหมดเกิดจากตระกูลฮุนเซนทั้งนั้นที่ปลุกกระแสการเคลมให้คลั่งชาติและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ